เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united ไม่รู้เหมือนกันว่าเวย์น รูนี่นะครับตำนานกองหน้าของทีมชาติอังกฤษแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำการเจิมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าล่าสุดเวย์น รูนี่นะครับผมก็ได้มีการออกมาพูดถึงก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับที่ทีมชาติอังกฤษจะพบกับทีมชาติสเปนในค่ำคืนนี้นะครับโดยมีการระบุว่าทางด้านของค็อบบี้ เมนูนะครับมีโอกาสจะเป็นฮีโร่ซัดซัลโวประตูชัยช่วยให้ทีมชาติอังกฤษนะครับปราบปราบทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ คืนวันอาทิตย์นี้นะครับโดยมีการอวยดาวรุ่งของปีศาจแดงว่าเป็นแข้งที่หาตำแหน่งได้ดีนั่นเองนะครับเวย์น รูนี่นะครับผมตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าค็อบบี้ เมนูนะครับกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นผู้เล่นทีเด็ดนะครับผมของทีมชาติอังกฤษและก็อาจจะเป็นคนทำประตูชัยช่วยให้ทัพสิงโตคำรามพิชิตสเปนในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าตัวของค็อบบี้ เมนูนะครับจะออกสตาร์ทในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการเป็นตัวเลือกรองจากเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแต่ตอนนี้เมนูเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับโดยที่ได้โอกาสตั้งแต่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเนี่ยตั้งแต่เกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะครับให้ทำให้แดนกลางของทีมชาติอังกฤษดูดีขึ้นเลยนะครับจนกระทั่งเวย์น รูนี่นี่ก็ได้มีการออกปากชื่นชมนะครับผมว่านี่คือตัวทีเด็ดจริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวคนยิงประตูชัยให้กับทีมชาติอังกฤษอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า เวย์น รูนี่เนี่ยจะพูดถึงค็อบบี้ เมนูทีมนักเตะรุ่นน้องของเขาว่าอย่างไรนะครับผมผมแค่มีความรู้สึกว่าเมนูจะทำประตูได้และและเป็นประตูตัดสินของเกมด้วยนั่นเองนะครับโดยถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณคิดถึงการเล่นของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้คุณจะเห็นว่าเขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีเสมอตอนบุกไปข้างหน้าและผมคิดว่าสเปนคงมัวแต่จะทำการบ้านเพื่อปิดกั้นเพื่อปิดพื้นที่การเล่นของผู้เล่นอย่างแฮร์รี่เคนหรือโฟเดนหรือบุคโยซาก้าหรือจูดเบลลิงแฮมนั่นจะทำให้ทำให้เปิดพื้นที่ว่างให้กับผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ที่จะเติมขึ้นมาและพอเป็นแบบนี้เมนูก็จะมีโอกาสในการทำประตูจากจากลูกเปิดตัดหลังนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ทางด้านของเวย์น รูนี่นะครับผมได้มีการแสดงทัศนะไว้นะครับผมว่าทางฝั่งของ ค็อบบี้ เมนูนะครับมีโอกาสที่จะทำประตูชัยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าไม่รู้เป็นการเจิมหรือเปล่านะครับผมโดยที่ค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติสเปนก็จะพบกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนะครับผมแล้วก็เตะกันในเวลาตีสองโดยคู่นี้เดี๋ยวเราจะมา preview กันในช่วงของ live session ในช่วงประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มาดูว่าทัศนะของผมนั้นจะเป็นอย่างไรและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ